กล้องใหญ่เลยนะคะ มาหาป๋าเจ็ดแปดงานไม่เคยได้ลูก
ป่าไม่ปัญหานอนอะไรรถอย่างเดียว
เอ้า
ครับโชคดีโชคดีลูกเดินทางปลอดภัยไป ดีก็ดีก็ดีแล้วโอกาสเปิดมามาโชคดีโชคดีโชคดีนะ
เอาอีกแล้วรถ รถเกิดอุบัติเหตุอีกแล้ว
มันก็มีแค่รถตู้
โอ้ยอีกแล้ว
แสดงว่ามันดันเกินล็อกมัน
หักเลยบ่ อันนี้ยังได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ย มันพับไปพุ่นเลยบ่พับไปพุ่นเลยบ่
สงสัยเขาเจ้าเสียขยับรถหรือเปล่าหรือเขาเจ้ามาหักเอา
คนตามคนตาม
โอเคค่ะขอบคุณหลายๆ
บายบาย
ขอบคุณพี่แดนมากๆเลยนะคะ
บาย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 
โอ้ยน่ารักมากเลย
แค่กระจกอันนี้เอาอันนั้นพันออกก่อนเอารวดเอารวดโชคดีโชคดีครับ
ตัวมันอะไร
พรุ่งนี้เจอกันกลางคลอง